เอาตั้งหรือนอน
สิเอานอนเห็นยัง
ไปปล่อยเบิดสองถุงเลยได้เจ้าสิปล่อยบ่
บ่ปล่อยแล้ว
ได้บุญนำกันเนาะ
ไปนำกัน
อ้าวหกตูพี่น้องเอ้ยคนมาอัน ธาตุอันโพนนี่ ขาดน้ำตาลบ่ได้เลยเนาะต้องมีน้ำตาลก้อนพี่น้องเมื่อนำ เมื่อ
มันแดดเลย
สบายดีเด้อสบายดีป้าลุงสบายดี FC เบิดสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกันยามบ่ายพี่น้องเอ้ย
คือว่า
มื้อนี้ก็พากันมาทำบุญ
แม่นี่
เนาะ
เขาเดือด
เอ้ยเพิ่นมาเก็บปี คนละ5,000 กีบ พากันมาทำบุญอยู่ วัดพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ ทำบุญเข้าพรรษาก่อน มื้อใส่บาตรแล้วก็ ใส่บาตรเข้าพรรษาอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ซื้อเทียนมา
ผู้ไปผู้มาเนาะ
จับขึ้นอยู่บ่าวแสน บ่าวแสนคนหล่อเฮา สบายดีเด้อ สบายดี
สบายดี
มาพร้อมคู่ฮักมื้อนี้เนาะบ่าวสาลีบ่าวสาลีได้เห็นบ่ค่อยเห็นเนาะแต่เก่ายังว่าคือไทเฮานี่ยังว่า FC จนเบื่อหน้าเลย <laughs> เห็นกันดุโพด คือนี่แหละยังบ่ได้เห็น
ธันวาบ่
เฮ้ยเนี่ยมันคือ
น้องธันวาสบายดีป้าลุงอยู่ลูกยกมือขึ้นยกมือยาขึ้น
สบายดี
ลุงแน่
สบายดี โอ้ยมันอันเดียวกันลูกก็อานนท์น่ะเนาะ
เดียวกันแล้ว
อยากแล่นเลย
โอ้ยอยากบ่จังได้เป็นน้องเป็นอ้ายกันหรอก เออเท่าหยังเจ้าซื้อหยังลูกเจ้าซื้อหยัง
ว่าจ้ะ
ธันวาบ่
น้องธันวา
พากันมาใส่บาตรเฮ็ดบุญมื้อนี้เนาะใส่บาตรบ่ได้ใส่เนาะมาสวยเลย พากันมากราบเฮ็ดบุญ <laughs> ป้าสับป้าเข้าวัดผู้ป้า อุ้มอายุพอเทียนเฮา เอาเทียนมาถวายเข้าพรรษาพร้อมพี่น้องเอ้ย อึบอึบอึบเดี๋ยวบางรุ่นเด้บางรุ่น <laughs> เพิ่นสวมเป็นไห้ซิ อันทิมโนก็ได้อีกกองหนึงนะพอเฮาเอาไปแต่กองเดียวหั่น เพราะว่าเพิ่นอัดมาไว้ซื่อเออทางหน้ามันนะ
มาเป็นคนเหรอ
บ่อัดนะเพิ่นก็เอาไปแต่เทียนหั่นแหละ
ตา
ไปพี่น้องเอ้ยป้านฮ้อนดีดอเนาะมื้อนี้เนาะ ดนๆมาเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยมาตั้งแต่ อันบ่แม่นสงกรานต์พุ่นบ่ว่าเซนเฮ้เนาะเอามาน่ะ
เออพุ่นแหละ
แต่พุ่นได้เนาะพี่น้องเอ้ย แต่โดนแต่มื้อนี้อานนท์บ่ได้มานำเด้อมื้อนี้ป้าดุงเอ้ย มื้อนี้อานนท์เพิ่นนอนนานำแม่ตู้แล้วก็บ่ยังบ่ได้มาเลย โทรไปบอกเพิ่นอยู่มื้อเช้านี่ก็เนาะ เพิ่นว่านุ่นบ่ได้ไปนำเด้อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่าวว่าขี่รถใหญ่ไปเด้อบ่เว้านำเลย ถึงผ้าแจ่มใสมื้อนี้ ผู้ใดอยากถ่ายรูปคู่ไว้ก็ถ่ายเด้อมื้อนี้เด้อถึงผ้างามได้อมื้อนี้นะ
เชื่อเด้
<laughs> บ่ได้มืดผ้ามืดฝนได้อมื้อนี้แจ่มใสดีมื้อนี้ โอ้ขี้ตมเนาะ
สาวมาอยู่แล้ว
<laughs> มีสองสาวเพิ่นไปได้เนาะยันได้กราบแล้วจ้ะ <laughs>
นอนในรถ
เออเออ
หน้าเพิ่นเฮ็ดพระใหญ่เนาะ
อ๋อเพิ่นกำลังอันสร้างเนาะ พระองค์ใหญ่พี่น้องเอ้ย
ประมาณ
ป้าถ้าบ่ธรรมดาได้นี่
ศรัทธาหลายที่ว่าแหละ
ศรัทธาบ่หลายเฮ็ดบ่ได้แน่เนาะ
เอาแบบใด
เอาสองคู่ สองคนเด้
โอเค
หึ
โอเคมีชื่อ
อ๋อไปซื้อไปบูชาเอาพุ่นนะบ่ แม่นมันเพราะว่ามีขันเด้ ไป ไปบูชาเอาพุ่นเด้อ เขามาเอาคันบังเบงอยู่ในพี่เนาะป้าลุงเลย เพราะว่าเฮา มันมีคันหานำเด้เนาะอยู่พี่ คันหาคันแปดแล้วแต่เฮาสิเอาพี่น้องเนาะ ถามเพิ่น ถ้าเฮาอยากบะอยากแก้ก็ถามเพิ่นผู้เพิ่นจัดแจงให้อยู่พี่พี่น้องเอ้ย อยู่โซนนี้เนาะ ไปเข้าไปเอาเฮา มีสินให้เช่าพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดลืมสินฮะ
ฮะ เอา
คัน แก้บะเนาะพี่น้องเอ้ยเอาบะว่าอยู่ดีมีแฮงพอเฮาอยู่ดีมีแฮงครบรอบครบปีแล้วก็มาแก้บะ <laughs> เอาเนาะตามความเชื่อพี่น้องเนาะ สิมีคันห้าคันแปดพี่น้อง มีคำหมากกอกยาเนาะ
มีเบิดได้
มีเบิด
มีเบิดนะ
หมากกล้วยหมากพร้าวพี่น้องมีครบเบิด
กล้วยนี่
คันเบง ไปเอาได้แล้วเนาะ
เจ้าหาหยัง
ฮะ
ดอกไม้ว่าอยู่พี่ก็มี
คู่นึง
คนละคู่บ่
บ่อันนี้ของข่อยอันนี้ของหมอเซนเพิ่นมาแก้บะก็เลยแบบว่าเพิ่นจัดแบบเป็น
เพิ่นมีเยอะเพิ่นจัดเป็นชุดไปแล้ว
เลยเดี๋ยวเฮาบูชาเอา บะอยู่ดีมีแห้งนี่แหละ
ไปดูแลต่อคิว
พอฮอดครบรอบปีแล้วก็มาแก้บะ
อือฮึ
บานุปาทินังตุมเนนิปุญญังปะทุตังอานาปากันเออาสาทุกอย่างมาเลย เอาผู้ใดมีบ้านย่อปัญหา
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าด อากาศมื้อนี้ร้อนได้มื้อนี้ปลาดูเอ้ยเนาะ
บอกว่าคนถวายน้ำ
คนก็มาเรื่อยๆปลาดูเอ้ย ไปแล้วละบ่แล้วละบ่
แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะขอลายอะไรแล้วเจ้า เพิ่นบ่มีให้เด้
เจ้านี่
เอาเต็มทงเนาะ ขอพรจนชุดหางว่าวถวาย20 บาทบ่แม่น เอาไล่แล้วบ่
แปลงร่างละ
แปลงร่าง
บ่ได้คือรอแท้นี่
ถ่ายไว้เด้อมีลูกมีเต้าแล้วบ่คือเก่าเลย
ผู้ได้เซ็น
เออมันยังสะอันนี้
ทูบเจ้าแต่กำเลืองมา
<laughs>
มากราบมาไหว้
โอ้แนวหาเงินหาคำโชคให้มาน
เอาโลด
เมื่ออันบูชาไว้เนาะ
มือกล้องแล้วเนาะ หรือว่าเป็นน้ำคนงามเลยบ่
เฮ้ยสิว่านะ สิได้บ่อยากว่านี่เนาะ
เออซีพี่ก็ได้ตอนนั้นก็
ไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่ไป
เอาหนึ่งบ่เอาแต่นี่บ่
แม่นเอาแต่
เอาแต่นี่นะ
เออ
มื้อหน้ากันมื้อหน้า
เลย โอ้ใบละแสนบ่
บ่ไปหาชี
โอ้
ที่น้ำใจได้
ใบละ100นะเนาะ
เอา
โดยโดย
เราคือกัน
โดยได้หูงามๆเมื่อไหร่พาเฮือนนี่ดิเห็นบ่ห้องข่อยน่ะจุบ่มีห้องมองหอยเลย มายำไหลท้ายมายำไหลท้ายรถ จุมีห้องมองหอย
เป็นการทำบุญ
เออ
ปีนี้ก็ทายไว้เบิ่งปีนี้
เออปีหน้าพาอีกบ่
บุญของเราเอง
อ๋อ
ถ้าสมบูรณ์แม่นความเล่าได้เออปีมีพศข้างในได้น่ะเออ มีพศได้
ของทาง 2025อันนี้ก็ได้ครึ่งนึงประมาณนี้เมิดทำเป็นสร้างนั่นสร้างนี่เป็นกระเก็บเอา 10,000 กี
เก็บคือกันเนาะ
โอ้เก็บมือละ10เขาอันวัดให้พัฒนาวัดเนาะโดย
เนี่ยพากันทำงานหนักเอาสันต่างแดดต่าง
เออโดย
แต่ว่าช่วงบุญนี่คือสิถ่ายดุอยู่เนาะ
ช่วงนี้คนมาหลายอยู่บ่
หลายเนาะ
หลายหลายล่านี่หมู่
ได้ละล่ะ
หลาย
มันทันสมัยเนาะไผก็เออไผก็
ร้านมีโทรศัพท์
เออโทรศัพท์ไผของไผของเราเนาะเออบ่คือตะกี้แล้วไผมาก็ถ่ายคู่คนเนาะ
ลูกแล้วบัดเนี่ย
เออ
อืม
เจ็บเส้น
เจ็บเส้น
รีบมาชิ้นนะให้นางกิโล
โดยปะถ้าเพิ่นก่อนถ้าบาซาดีลงมาพี่น้องเอ้ยโดย ได้หูปงามเหมือนหูปงามเบิ่งอยู่เอ้ยได้เพิ่นไทย อ๋อพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้หูปงาม
อยากเริ่มแล้วอยากนอนแล้ว
แน่ลูกไว้นี่ลูก หูปไปวะ เบิ่งอยู่ เออ เออครอบครัวสุขสันต์นะว่าเจ้าอัน พูดโตอยู่ว่าครอบครัวสุขสันต์เออ หาสิรวยมื้อหน้าทั่วนะมี่
ຂ້ອຍແຮງມັກເລີຍ ລວຍ
<laughs>
ໃຫ້ລວຍແດ່
ເລີຍ ຍັງຊິລວຍມື້ໜ້າຢູ່ເນາະລູກເນາະ. ເຮົາກໍທັນໄດ້ໃຫຍ່ ລວຍໂລດ ເຮົາກໍຍັງຢາກຂີ່ລົດໃຫຍ່ຢູ່ນີ້ເຈົ້າ. ເຮົາຢາກໃຫ້ພໍ່ເຮົາຂີ່ລົດໃຫຍ່ຢູ່ນີ້. <laughs> ບູຊາເອົາເນາະ. ອັນນີ້ຄົບເລີຍເນາະ. ໂອ້ ມີຮອດນາງກອກນາງແຄກອີກໂຕນີ້.
ແມ່ນ ເຈົ້າຊິເອົາບໍ່?
ບໍ່ <laughs> ທ້ວງເບິ່ງຊື່ ມີຄົບເລີຍໃບດຽວ.
ນັ້ນແຫຼະ ມີຢູ່ໃນສູດນີ້. ເວລາເຈົ້າວ່າ ເຈົ້າເວົ້າໄປຕາມນີ້ເດີ.
ໂອ້ ບັດເຮົາອັນໄຫວ້ຫັ້ນບໍ່? ໂອ້ ມີບົດສວດມົນພ້ອມ. ມີຄົບເບິດ.
ສາມຈົບແລ້ວເຈົ້າກໍເວົ້າ ເວົ້າໄປຕາມ.
ເພິ່ນມີບົດສວດມົນຕິດມານຳ.
ອັນບໍ່ມີຫຍັງດອກ ກໍມີແຕ່ນີ້ນະ ອັນຄັນເພງຄູ່ໜຶ່ງຕັ້ງໄວ້ທາງໜ້າ.
ໂອ້ ຫັ້ນເດ້.
ຖ້າເປັນນ້ຳສົ້ມນ້ຳຫວານກໍໄດ້ເດີ.
ໂອ້ ໄດ້ຟັງໄດ້ເພິ່ນເວົ້ານະ ວິທີບູຊາ ບູຊາຖືກກໍລ່ຳລວຍ <laughs> ຂີ້ຄ້ານນະກໍບໍ່ຄ້ານບູຊາກໍບໍ່ລ່ຳລວຍ.
ແສນໜຶ່ງທັງໝົດ. ສອງແຜ່ນ ແຜ່ນລະ 50.
ແຜ່ນລະ 50 ເພິ່ນໃສ່ກອບນີ້ຍັງດີເນາະ.
ໃສ່ກອບນະ ເພີ່ມອີກ 50.
ແສນ
ໜຶ່ງ ໂດຍ ທີ່ໄດ້ສອງແຜ່ນ.
ສອງແຜ່ນນີ້ເດ້ ແລ້ວວ່າ
ແລ້ວແຖມນີ້ໃຫ້ນຳບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ແຖມແລ້ວ ແຜ່ນລະ 50 ຊີ້ນະ ເອົາເມືອບູຊາ ລ່ຳລວຍ.
ລວຍ.
ພຸ້ນນະ ມືດຝົນມາແລ້ວພຸ້ນ. ໄປບັດນີ້ເຮົາໄປຫາເບິ່ງປ່ອຍນົກປ່ອຍປາ ປ່ອຍປາປ່ອຍອຽນເນາະ ຫຳ ແລ້ວຈັ່ງອອກໄປຫາກິນເຂົ້າບັດນີ້ລູກຫຼານ. ໂດຍ ຜູ້ໃດໄດ້ຮູບຫຼັງແທ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ຢູ່ດີມີແຮງ ຂອບໃຈຄືກັນ.
ເອົາໃນລະມຸນນະບ່າວ.
ອ້າວ ລູບຄົນລະຂ້າງ <laughs> ລູບຜູ້ໜຶ່ງລູບທາງໜຶ່ງ ຜູ້ໜຶ່ງລູບທາງໜຶ່ງ ວ່າຈັກຫຼັງຂອງໃຜບາດເດ້. ຊື້ເອົາອຽນໄປປ່ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້ຊີວິດລື່ນໄຫຼຄືອຽນເນາະ ເພິ່ນວ່າ. ເອົາສອງຖົງກໍໄດ້ ສອງຖົງນີ້. ອຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຖ່ຊີວິດອຽນ ໂຕບຸນ ຖົງລະສອງໂຕເນາະ ສອງໂຕ ພໍດີສາມໂຕ ພໍດີຫົກໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃຫ້ຊີວິດລື່ນໄຫຼຄືອຽນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາເງິນຫາຄຳກໍໃຫ້ໄຫຼປືດໄຫຼປືດເນາະ ໄຫຼເຂົ້າມາ ໄຫຼເຂົ້າມາໃນກະເປົານະພີ່ນ້ອງ.
อะไร
นี่
ใช่บ่
ປ່ອຍບໍ່? ປ່ອຍປາໃສ່ ປ່ອຍໃສ່ລົດເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຊ່ໂຕໃດ?
ແມ່ນ ຖືກຕ້ອງແລ້ວ ຖືກຕ້ອງແລ້ວ.
ເອີ ປ່ອຍອຽນລົງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນຶກວ່າຂ້ອຍປ່ອຍຜິດ.
ໃສ່ຫົກໃຫ້ຂ້ອຍດີກວ່າ.
ດັງຢູ່ບໍ່ກິນ?
ຮະ?
ດັງຢູ່ບໍ່?
ຈົນເຫື່ອອອກ. ຂ້ອຍຄິດວ່າຕໍ່ໄປຊ່າງຊິມີຊ່ຳຊິລວຍຢູ່ບໍ່ວະ? ຄັນຊິລວຍນີ້ຂໍໃຫ້ຂອງດັງເດີວະ.
ເອີ ດັງບໍ່?
ເບິ່ນເຮີ ດັງບັດນີ້ ໂອ້ຍ ຄຳລວຍຕ້ອງບືນເດ້ນະວະ. ຄັນວ່າຂ້ອຍລວຍໄປຂ້າງໜ້ານີ້ ສະແດງວ່າຂ້ອຍຕ້ອງບືນ.
ສະແດງວ່າຂ້ອຍຊິລວຍໄວຢູ່ ຄືຂ້ອຍ
ເນາະ ຄືເຈົ້າບາຍຄືກໍດັງ ລວຍໄວຢູ່.
ສະແດງວ່າຊິລວຍໄວຢູ່ຊັ້ນລະ. ມີຄວາມຫວັງໄດ້ສະບັດນີ້ ມີໄຟໄດ້ສະບັດ.
ຕົວນີ້
ບາຍຊິກໍດັງເນາະ.
ເອົາເປັນວິດີໂອຫຼືຮູບ? ເອົາຕັ້ງຫຼືນອນ?
ຊິເອົານອນເຫັນໄໝ?
ໄປປ່ອຍເບິດສອງຖົງເລີຍໄດ໋. ເຈົ້າຊິປ່ອຍບໍ່?
ບໍ່ ປ່ອຍໂລດ.
ໄດ້ບຸນນຳກັນເນາະ.
ໄປນຳກັນ.
ອ້າວ ຫົກໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືກເລກຫົກໂຕແທ້ ຂ້ອຍປ່ອຍອຽນຫົກໂຕ.
ເອົາສ່ຽງໂຊກໄວ້ເດ້.
ສ່ຽງໂຊກໄວ້ແລ້ວ. ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ
ວິດີໂອບໍ່?
ເອີ ໃຫຍ່ສູງໄວໆເດີ. ອ້າວ ຫວດປາດຸກ
ມີໂຊກຢູ່ບໍ່ຈັກແຫຼະເນາະ ລູກພໍ່ຫຼັງເດ້.
ສາມ
ລອງຕົກນ້ຳຊະ
ເນາະ.
ເກະກະຢູ່ເນາະ.
ໄປນຳອຽນເລີຍ. ໄປ ບັດນີ້ແລ້ວແລ້ວເນາະ.
ສຸກສະບາຍດີ ຈະເລີນພອນ ນີ້ກໍມາອີກແລ້ວ ແກ້ວແກ່ນສັດທາບຸນ ໄດ້ມີແມ່ອອກຊື່ວ່າ ແມ່ອອກຄຳ ມາຈາກບ້ານໂຄກໃຫຍ່ ເມືອງສະຫວັນນະເຂດ ມີປັດໄຈ 50,000 ກີບ ສົມທົບທຶນກໍ່ສ້າງສາລາທຳຫຼັງໃໝ່ ທານໄປແລ້ວ ຂໍໃຫ້ເປັນທານແກ້ວ ທານທິບ ທິບປະການ ດົນບັນດານເອົາສິ່ງສັກສິດໃນຄຸນພະບໍລົມມະທາດເຈົ້າ ເຈົ້າແທນທອງເຫຼືອງ ນຳໄປຄຸ້ມໄປຄອງ ໄປປົກປັກຮັກສາຄອບຄົວໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ປັກກຸມຊຸ່ມເຢັນ ໃຫ້ມີແຕ່ອາຍຸ ວັນນະ ສຸຂາ ພະລະ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນ ສາທຸ.
ໂອເຄ ບາດນີ້ເນາະ ປ້າລຸງເອີຍ ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ພາກັນທຳບຸນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ພາກັນອອກຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວກໍກັບບາດນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເພາະວ່າດຽວນີ້ມັນກໍຊິເຂົ້າບ່າຍ 2 ໂມງແລ້ວ ແຕ່ລະຄົນກໍຢູ່ໃສ່ຂຽວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. <laughs> ໄປ ພາກັນອອກຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອອກມາແຖວນອກພີ້ເນາະ ແນວກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງ ເອົານ້ຳໝາກພ້າວກ່ອນບໍ່ແຊນ.
ໝາກພ້າວສົດໆ ເປັນໜ່ວຍໂລດເນາະ. ເພິ່ນຮ້ອງໝາກພ້າວ ໝາກພ້າວໄທບໍ?
ພ້າວທຳມະດາ.
ເຫັນກົ້ນແດງນຶກວ່າໝາກພ້າວໄທ. ສົດໆ ໃໝ່ໆ ເລີຍ. ຈອກໄດ້
ຈອກລະ 10 ພັນ 25
ແບບນີ້ກໍມີໄດ້ຫຼາຍ ຊື້ຊອຍຜູ້ລະຖົງລະໄຖ ດຽວບໍ່ມີຈອກກໍໄດ້ ເອົາແມ່ຈັກ 20 ພັນ ວ່າບໍ່ ຂອງແມ່ 20 ພັນ ເອົາແມ່ 20 ພັນ.
ຊອຍທີລະຖົງເນາະ ຖົງເທົ່າໃດ?
20 ພັນ.
ເອົາໃສ່ກັນກໍໄດ້. ພໍແລ້ວ.
ໄປຍັງລອດ
ເນາະ ເອົາເມືອຫຼາຍໂພດຈັກໜ່ອຍຊິ
ແມ່ພາມາເລື່ອງຍັງກິນບໍ່ໄດ້ ຈະຊື້ໃຫ້ແລ້ວ ເກັບເດີ. ແຕ່ວ່າໃສ່ເກັບ
ອໍ ເປັບຊີໄດ້ໄໝ?
ເບິດນີ້.
ບໍ່ມີເງິນທອນໃຫ້ຕໍ່ອີກເນາະ. ຄົນມາອັນທາດອັນໂພນນີ້ ຂາດນ້ຳຕານບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ຕ້ອງມີນ້ຳຕານກ້ອນເນາະ ເມືອນຳ ເມືອ <laughs> ນ້ຳຕານກັບນ້ຳໝາກພ້າວ. ເອົ້າ ນ້ຳໝາກພ້າວຄືເປັນເປັບຊີ? ໂອ້ ຢູ່ພີ້ ໂອ້ ຕົກໃຈເບິດ ກຳລັງວ່າຊິຮ້າຍແມ່ຄ້າຢູ່ເນາະ. ເທົ່າໃດເນາະ ສອງຈອກ. ມື້ນີ້ມັນຮ້ອນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ຄົນຫຼາຍຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ເລື້ອຍໆເນາະ ເບິດມື້ເລີຍ. ໃຈເດີ ໄປ ມາ
ກິນດອກ
ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເໝົານ້ຳຕານ. ຜູ້ໃດກໍບໍ່ຢາກເມືອເນາະ ກໍເລີຍຫັກຂອງຂ້ອຍບັດຖົງໃຫຍ່ເດ້. ແມ່ ໂອ້ ກິນກັບເຂົ້າບໍ່? ເອົາ ລອງຢູ່ ເອົາ ຊ່ຳບໍ່ແຊບເອົາໄປຄືນເອົາໂລດຫັ້ນ ລາວຕ້ອງໄດ້ເມືອດອກ.
ສີບໍ່ຄືກັນເດີ
ປ້າເບິ່ງແດ່.
ເອີ ສີບໍ່ຄືກັນບໍ່? ເອີ ລອງເບິ່ງ ອັນນີ້ອາດຊິອ້ອຍ ເອີ ອ້ອຍມັນຄົນລະພັນມັ້ງ ຄົນລະພັນ ປອບໃຈ.
ກິນເຂົ້າລູກ ກິນເຂົ້າ.
ເອີ ມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ພາກັນເຮັດບຸນແລ້ວ ແລ້ວກໍມາກິນເຂົ້າຢູ່ອັນພະທາດໂພນມື້ນີ້ເນາະ. ແກະອັນດຽວກັບປານໃດເດ້ ນ້ຳຕານ ລອງດູ ແຊບຢູ່ບໍ່? ກິນເຂົ້າກັບຕຳໝາກຖົ່ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກັບປີ້ງປານິນ. ບ່າວຈິດກັບອັນສາວມີນາເພິ່ນພາກັນກິນກະປຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາກິນເຂົ້າລູກ ກິນເຂົ້າ ມາກິນເຂົ້າ ເຂົ້າຜັດບໍ່ເຈົ້າ? ກິນໄດ້ ມີອັນນີ້ປາຢູ່ ປີ້ງປາຢູ່. ມາປ້າລຸງເອີຍ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ ແຊບໆເນາະ. ແກະຢູ່ຫາພໍ່ນີ້ ຊີມເບິ່ງຢູ່ຫາ ເພິ່ນຄືວ່າແຊບໆໄດ໋ເພິ່ນວ່າ.
ຂອງວາຊາບິນີ້ກ່ອນນີ້.
ເອົາ ດົນໆໄດ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງ ກິນໂລດ ພໍມີໂອກາດ.
ເວົ້າຫຍອກລາວເລີຍ ສັ່ງນະ. ຊີມເບິ່ງຢູ່ ຫາເບິ່ງ ຫາເປັນແນວໃດ.
ປາຕົວນັ້ນມັນບໍ່ໄດ້ຫວານ ປາມັນໃໝ່ນະຄະ.
ອັນນີ້ເຫັນບໍ່? ຫ່ານແລ້ວຊາດບັດນີ້.
ຕີກັນບໍ່ຕິ?
ເຮັດຢາກຫຼໍ່ນ້ຳຕານແລ້ວແຫຼະເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫວານ.
ແລ້ວພີ່ນ້ອງເດີ
ບ່າຍເຂົ້າແຊບໆເດ້ນີ້ນະ. ສົມນ້ຳຕານດີໆ ຫວານຈ້ອຍໆ.
ຄົນລະເຄິ່ງ ຄົນລະເຄິ່ງ.
ຫາກຫວານຄົນລະແບບກັນເລີຍກັບນ້ຳຕານເມັດເຮົາເນາະ. ຫວານໄປຄົນອັນນີ້ ອັນນີ້ອອກຫອມໆ ແມ່ນ ຈະບໍ່ແມ່ນອັນນ້ຳຕານນັ້ນ ກົກຕານນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່ານ້ຳຕານນັ້ນບໍ່? ນ້ຳຕານກົກຕານໄດ້ແຕ່ເກົ່າ.
ແບບລະລາຍນ້ຳປາກເລີຍເນາະ.
ລະລາຍນ້ຳປາກ. ເອົາຊະ ກິນນ້ຳຕານ.
ເອົາຢູ່ພໍດູ
ມາຈ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າກ່ອນເດີບາດນີ້ເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານບໍ່ທັນບ່າວສາລີກັບບ່າວແສນນະ. ກິນເຂົ້າກ່ອນ <laughs> ໄປເດີເດີເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສະບາຍດີ ໂດຍ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ.